ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี สามสิบหก ชนิดค่ะ ขอแจ้งข่าวสารนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีเจตนาในการจัดทำขึ้นฟรีเป็นการกุศลค่ะ เพื่อให้ทุกท่านที่มีความเชื่อในศาสตร์ของพลังตัวเลข ได้ดูได้ฟังเป็นแนวทางในการนำไปคัดสรรหรือว่าเลือกเบอร์โทรศัพท์มงคลด้วยตนเองนะคะ หากท่านใดค่ะ เขียนสอบถามใต้คลิปนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การงานของผู้จัดทำดังนั้นจึงไม่สามารถตอบคำถามของทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ให้มากเรื่องตัวเลขมงคล เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับมาเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้เหมาะสมตรงกับจริตและบุญบารมีของเรานะคะ เพื่อส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตามมานั่นเองล่ะค่ะ จงเลือกดูอย่างมีสติโดยไม่นำไปงมงายนะคะ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในเบื้องต้น ปฏิบัติตนเป็นคนดีค่ะ ประกอบอาชีพสุจริต ขยันขันแข็ง นั่นคือ step แรกนะคะ ที่เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และจากสถิติตัวเลขมงคลค่ะ เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยความปรารถนาดีค่ะ ขอให้โชคดีในการหาเบอร์โทรศัพท์มงคลมาใช้กันทั่วหน้าจ้า ท้ายที่สุดนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่อง Top Secret Number ทุกท่านที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ ในทุกๆวันค่ะ เราพบปะผู้คนนะคะ ทั้งในครอบครัว เพื่อนฝูง คู่ค้า เพื่อนร่วมงาน ต่างๆเหล่านี้ค่ะ คือการติดต่อสื่อสารนะคะ หากคุณอยากมีความสุข มีคนสนับสนุน ใครเห็นใครก็รักค่ะ ใครเห็นใครก็อยากช่วย ใครเห็นใครก็เมตตา คลิปนี้บอกเลยว่าคุณจะไม่พลาดความโชคดี ที่ใครๆก็จะรุมรักและช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้รู้จัก มาค่ะ ความรักรออยู่ว่าวางตัวเลขเสน่ห์อย่างไร ให้ใครๆก็รักตั้งแต่แรกพบ แถมซ้ำนะคะ หากอยากมีคนคบ มีคู่รักก็ไม่ยากอะไร ตามมาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันจ้า โดยขอยกตัวอย่างเลขเสน่ห์นะคะ เช่น คู่เลข สองสอง สองสาม หรือว่า สามสอง สองสี่ หรือ สี่สอง สองหก หรือว่า หกสอง สามหก หรือว่า หกสาม สี่หก หรือ หกสี่ และ หกหก เป็นต้นค่ะ โดยเลขเสน่ห์เมตตามหานิยมเหล่านี้นะคะ ขอแนะนำให้วางไว้ด้านหน้าสุดของเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ซึ่งเป็นคู่เลขคู่ที่หนึ่งตามภาพนะคะ ที่มีเครื่องหมายถูกค่ะ และถ้าหากคุณต้องการเรียนรู้หลักการวางตำแหน่งของเลขมงคลเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถคลิกลิงก์ด้านบนขวาของวิดีโอนี้ค่ะ เพื่อเช็ควิธีการวางตำแหน่งตัวเลขมงคล แบบเข้าใจได้ง่ายๆค่ะ ที่ใครๆก็วางตัวเลขได้แม้กระทั่งตัวคุณจ้า กลับมาสู่หัวข้อที่เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ในวันนี้นะคะ หากคุณวางคู่เลขเสน่ห์ค่ะ ไว้ที่คู่ที่หนึ่งตามในภาพนะคะ เมื่อใครก็แล้วแต่ค่ะ พบเจอคุณครั้งแรก ผู้ที่พบจะรู้สึกได้ถึงความมีเสน่ห์ ความน่ารัก ความอ่อนหวาน หรือว่าความเซ็กซี่ ก็แล้วแต่ว่าคู่เลขเสน่ห์ที่คุณเลือกใช้ในคู่ที่หนึ่งนี้นะคะ ส่งผลมีพลังอย่างไรค่ะ เช่น สองสี่ หรือว่า สี่สอง น่ารักและอ่อนหวาน สองหก หรือว่า หกสอง นะคะ ดูอบอุ่นน่าเข้าใกล้ และ สามหก หรือว่า หกสาม นะคะ เป็นคนสวยหล่อค่ะ มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง เหล่านี้ก็ว่ากันไปนะคะ และเพื่อเห็นภาพชัดเจนนะคะ ขอยกตัวอย่างค่ะ การวางตัวเลขเสน่ห์ดังภาพนะคะ เลขเสน่ห์ สองสาม สี่สอง สามหก และ หกหก วางไว้ด้านหน้าสุดของเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ ชีวิตก็ดีดีนะคะ มีคนรักคนเมตตา จัดไปให้เสียค่ะ คู่เลขเสน่ห์วางหน้าสุดของเบอร์โทร ไม่ได้โม้มีแต่คนหลงรัก ตั้งแต่แรกพบกันเลยทีเดียวละค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวันนี้ทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยค่ะ ก่อนจบคลิป หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ขอกำลังใจจากทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและก็สาระดีๆ จากทางช่องของเรา ขอบคุณที่ติดตาม และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ มีสมุนไพรถึง สามสิบหก ชนิดในซองเดียวค่ะ เช่น อะโวคาโด เชอร์รี่ มังคุด มะขามป้อมนะคะ เห็ดหลินจือ โสม งาดำ และส้มแขกเป็นต้นค่ะ กาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีครีมเทียมค่ะ มีอย. ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียงถุงละ สองร้อย บาทเท่านั้นจ้า สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อแค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่ หรือติดต่อสอบถามนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง หก หก สาม เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สาม ห้า หก สอง กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟทางเลือกใหม่ ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ